สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราไม่ได้ทำคลิปกันมานานนะครับเราก็ไม่ได้อัปเดตข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลกันมานานนะครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงที่การแข่งขัน มหกรรมกีฬาซีเกมส์นะครับ 2025 ใกล้จะเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับในส่วนของชนิดกีฬาวอลเลย์บอลนะครับซึ่งหลายๆกีฬาเนี่ยเขาก็ แข่งขันกันไปแล้วตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมนะครับเป็นการแข่งขันวันแรกนะครับส่วนพิธีเปิดเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคมนี้นะครับมาดูในส่วนของข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการวอลเลย์บอลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะ 4 ธันวาคมก่อนวันพ่อแห่งชาติ 1 วันนะครับช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆนะครับก็มีการเปิดเผยรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในร่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งในส่วนของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับแต่เป็นการเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ทางการนะครับของซีเกมส์ 2025 นะครับก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับการ เช็คข้อมูลนะครับโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันหรือว่าสรุปเหรียญรายวันเนี่ยนะครับก็มาเช็คกันได้ที่เว็บซีเกมส์ 2025 นะครับก็ ง่ายๆเลยครับ Search Google แล้วก็พิมพ์คำว่าซีเกมส์ 2025 ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับวันนี้นะครับทางเว็บไซต์เนี่ยเขาได้มีการนำรายชื่อของนักกีฬาเนี่ยมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยจะประกาศออกมานะครับทั้งทีมหญิงแล้วก็ทีมชายเลยนะครับก็ไปดูกันสักนิดนึงนะครับว่ารายชื่อในครั้งนี้เนี่ยจะโดนใจแล้วก็ถูกใจคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยซีเกมล่าเหรียญทองในปีนี้นะครับเป็นแชมป์มาทั้งหมด 17 สมัยเนาะนะฮะแล้วก็เป็นแชมป์มา 15 สมัยซ้อนก็มาดูกันว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลที่มีโปรแกรมจะเปิดฉากขึ้นวันแรกในวันที่ 10 ธันวาคมเนี่ยเราจะสามารถที่จะไปถึงเหรียญทองตามที่เราคาดหวังกันไว้ทั้งหญิงโดยเฉพาะหญิงเนี่ยคาดหวังหนักมากแล้วก็ชายเนี่ยจะมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาหยิบเหรียญทองไหมหลังจากที่เราไม่ได้เหรียญมา 2 สมัยซ้อนนะครับรายชื่อของทีมหญิงภายใต้การนำของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรที่มีการประกาศออกมานะครับมือเซตก็จะมีทางด้านพรพันธ์เกิดปาดนะครับจากออร์แลนโดวาลคิรีสแล้วก็อีกคนนึงก็คือณัฐนิชาใจแสนนะครับหรือว่าน้องนุกนิกนะครับน้องนุกนิกเองเนี่ยก็ปัจจุบันยังไม่รู้นะครับว่าน้องจะเล่นอาชีพที่ไหนในฤดูกาลนี้ซึ่งเดี๋ยวจบการแข่งขันซีเกมส์เสร็จก็คงจะมีความแน่ชัดออกมานะครับขณะที่ในตำแหน่งหัวเสาครับก็ขนมาถึง5คนเลยนะครับก็จะมีน้องออมศศิประพรจันทวิสูตรนะครับน้อง เพียวอัชราพรคงยศนะครับมีบุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรีที่ครั้งนี้รับบทเป็นหัวหน้าทีมนะครับมีน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะครับ น้องเฟิร์นนี่ก็จากสุพรีมที่เวชชลบุรีอีเทคนะครับบุ๋มบิ๋มจากฮิเมจินะฮะเพียวจากอารันมาเรยามากาตะนะฮะอีกคนนึงก็คือน้องดาวกติกาแก้วพินนะครับหัวเสาจากสุพรีมก็มีชื่อติดทีมมาในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับบอล บีหลังนะครับบีหลังมีชื่อของทางน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์เพียงคนเดียวนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับน้องบีมจากนองซี่ก็บินกลับมาสมทบเพื่อนร่วมทีมไปหลายวันแล้วนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีบีหลังอาชีพที่แท้ทรูนะครับเพราะว่าตัวซับอย่างน้องโมเมธนชาสุขสดเนี่ยที่เป็นขาประจำ ในทีมชาติช่วงปีนี้เนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็อยู่กับสโมสร ไฮพาสที่โคโววิลิกเกาหลีใต้ก็เลยไม่ได้ร่วมมา เดินทางทำการแข่งขันในครั้งนี้ของทางโค้ชออสเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าให้น้องโมเมเนี่ยอยู่กับต้นสังกัดยาวๆไปเลยเพื่อความต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นหัวเสา5คนที่เรียกมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีคนที่ไปซับในส่วนของบีหลัง ในตำแหน่งที่โมเมไม่อยู่เนี่ยไม่ใครก็ใครสักคนหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกคนก็ผ่านการตีบีหลังมาเกือบหมดนะครับทั้งเนี่ยอัชราพรทั้งกติกาหรือว่าชัชชุออนในบางเวลานะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าเมื่อ เล่นกันจริงๆแล้วเนี่ยเกมในรอบแรกมันยังไม่หนักมากเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่โค้ชจะได้ลองระบบอะไรหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับบอลเร็วครับก็จะมีน้องโบกัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับจากสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับมีน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขจากซางะฮิซามิสึสปริงญี่ปุ่นนะครับมีน้องแนนนะครับทัดดาวนึกแจ้งนะครับจาก PFU Bucas ในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์จากอารันมาเล่ยามากาตะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาที่ ค่อนข้างที่จะ full team เลยทีเดียวเป็นชุดใหญ่มากๆนะครับของทีมสาวไทยในปีนี้นะครับตัวรับอิสระก็แน่นอนครับตามคาดครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้น้องแบมก็บินไปเล่นอาชีพที่มองโกเลียนะครับทำให้แคนดิเดตมันก็ไม่เหลือแล้วนะครับก็จะเป็นปีนุชแป้นน้อยครับ ลิเบโร่จากทางด้านของทีมนี่เป็นน้องพี่แป้นนี่อยู่ในลีกของ LOVB เนาะนะครับปัจจุบันเนี่ยเล่นให้กับทางสโมสรถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็เป็นทางแอตแลนตาใช่ไหมครับ LOVB แอตแลนตาในสหรัฐอเมริกานะครับควงคู่มากับทางน้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำวงนะครับตัวรับอิสระดาวรุ่งวัย 20 ปีนะครับซึ่งปัจจุบันผมก็ยังไม่ทราบว่าน้องจะเล่นที่ไหนนะครับแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเดากันยากนะครับน่าจะอยู่ในเวทีไทยลีกนี่แหละนะฮะนี่คือรายชื่อของทีมสาวไทยในการลงเล่นซีเกมส์ 2025 นะครับโดยในรอบแรกเนี่ยเราถูกจับสลากมาอยู่ร่วมกลุ่มกับทางฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์นะครับจะเล่นรอบแรกแค่2นัดนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะมีเวียดนามอินโดนีเซียเมียนมาแล้วก็มาเลเซียนะครับโดยโปรแกรมการแข่งขันนะครับเราจะเล่น ในวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ 17:30 น.ครับพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือในวันที่ 11 ธันวาคมนะครับลงเล่นกับฟิลิปปินส์ในเวลา 17:30 น.เช่นกันนะครับเราก็จะเล่นรอบแรก ทั้ง 2 วัน 10 และ 11 ในเวลา 17:30 น.ที่ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากทั้ง 2 วันนะครับก็ แน่นอนว่า เราตั้งเป้าที่จะคว้าเหรียญทองให้ได้นะครับอันนี้เป็นรายชื่อที่ออกมานะครับส่วนคนที่หลุดนะครับก็เรียกได้ว่ามีพอสมควรเหมือนกันมีหลายคนเหมือนกันนะครับที่ร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมมาก่อนหน้านี้นะครับในชุดที่เตรียมทีมเพื่อทำการแข่งขันซีเกมนะครับก็หลายต่อหลายคนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะฮะขณะที่ทีมชายครับภายใต้การนำของกุนซือพาร์คกีวอนนะครับก็ได้มีการ เปิดเผยรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการประกาศของทางเว็บไซต์ทางการของซีเกมเช่นเดียวกันนะครับเราไปไล่ดูกันสักนิดนึงก็ได้นะครับว่าทีมชายมีใครบ้างนะฮะทีมชายนะครับก็แน่นอนว่าไม่มีเหรียญมา2สมัยซ้อนครั้งนี้อยู่ในบ้านยังไงก็หลายๆคนก็ตั้งเป้าที่จะหยิบเหรียญมาให้ได้ครับยิ่งเป็นเหรียญทองก็ยิ่งน่าจะดีนะเพราะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของทางกฤษดานินสวัยหรือว่าทางยามีนด้วยนะครับบอลเร็วตัวอหังการอีกคนหนึ่งวัยรุ่นมาลีนะครับ ผู้เล่นมือเซตครับก็จะมีน้องฟลุกนะครับ บุญฤทธิ์วงทรนะครับอีกคนหนึ่งก็คือน้องกั๊กณรงค์ฤทธิ์จันพิรมนะฮะขณะที่ในตำแหน่งหัวเสาก็จะมีทาง สุวิทย์มหาสิริโยธินนะครับอนุรักษ์พันรำชัยวัฒน์ ถุงคำนะครับแล้วก็ สุภกรเจนไทยสงฆ์นะครับบีหลังมีณภเดชพินิจดีกับทางอมรเทพคนหารนะครับบอลเร็วก็จะมีกฤษดานินสวัย อนุชิตภักดีแก้วนะครับทูประดิษฐ์พระพุทธแล้วก็ประเสริฐปิ่นแก้วนะครับขณะที่ตัวรับอิสระก็จะเป็น ทางธนพัฒน์เจริญสุขกับณัฐพงษ์ชาชำนาญนะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นขุมกำลัง ชุดซีเกมชุดที่ดีที่สุดเท่าที่เรามีตอนนี้นะครับของทีมหนุ่มไทยนะครับเนื่องด้วยหลายๆคนก็ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลือกที่จะเฟดตัวออกจากทีมชาติหรือว่าไม่ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติด้วยเงื่อนไขต่างๆก็หลายต่อหลายคนเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับขณะที่โปรแกรมการแข่งขันของทีมหนุ่มไทยในรอบแรกก็จะเล่นหลังทีมหญิงนะครับเราถูกจับสลากมาอยู่ร่วมกับลาวเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์นะครับ วันที่ 13เนี่ยเราก็จะเล่นในเวลา 17:30 น.นะครับเจอกับทางด้านทีมชาติสิงคโปร์นะครับวันที่ 15 นะครับเราก็จะเล่นในเวลาเที่ยงครึ่งพบกับทีมชาติลาวนะครับแล้วก็ในวันที่ 16 ธันวาคมเนี่ยเราก็จะเล่นในเวลา 17:30 น.พบกับทีมชาติ เวียดนามนะครับซึ่งก็เป็นเกมที่เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเราจะสามารถที่จะ ทำได้ดีแค่ไหนในซีเกมหนนี้แล้วก็ในการแข่งขัน รอบแรกเนี่ยนะครับก็จะคัดเอาที่ 1 กับที่ 2 ของแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับระเบียบการแข่งขันมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ใกล้จะเปิดฉากทำการแข่งขันแล้วนะครับก็ฝากให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยส่งกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาของทีมชาติไทยนะครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงในซีเกมส์หนนี้กันด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วเดี๋ยวก็จะมาวิเคราะห์ให้นะครับว่า ขุมกำลังที่ทาง ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเรียกเข้ามาในทีมชุดนี้เนี่ยมีความสมเหตุสมผลมากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เอาข่าวมาฝากเท่านี้นะครับก็เป็นรายชื่อแล้วกันรายชื่อที่มีการ เผยแพร่ออกมาทางเว็บไซต์ทางการของซีเกมนะครับแล้วเดี๋ยวความเคลื่อนไหวมีอะไรน่าสนใจหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามกันที่ช่องของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ